สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องบ้องปลายสุขุสุขคนนะครับมาพอกับผมมือก็ครับมื้อนี้เชฟต๊ะ Channel ครับพี่น้องครับไป มาครับพี่น้องมื้อนี้เชฟต๊ะพาพี่น้องมากินนี่ครับอันนี้เป็น ใส่กรอกครับใส่กรอกสารคามครับอำเภอบรบือครับใส่กรอกแซ่บๆครับ แล้วก็ของมาครับพี่น้องกับ ตำบักทั่วครับพี่น้องเผ็ดๆมื้อนี้ครับกับแกมผักบักทั่วผู้ครับพี่น้องแล้วก็บ่หลายอย่างครับมื้อนี้ครับกะหล่ำครับพี่น้องครับมากับ ข้าวเหนียวกองใหญ่ก็ครับพี่น้องครับนี่เต็มกองครับพี่น้องไปแซ่บๆกับเชฟตาด้วยครับมาเติมเต็มความแซ่บเหมือนกันครับพี่น้องมื้อนี้ อาจสิเอาเร็วไปหน่อยนะครับ <laughs> หิวครับพี่น้องหิว โอ้นี่ข้าวเหนียวให้ไงเดี๋ยวตุ้ยบักทั่วให้พี่น้องกันนะโอ้ตำเองนะครับพี่น้องนัวๆ ได้เป็นบักทั่วไล่มากครับมื้อนี้ ตำเอง ใส่บักเขือส้มใส่บักนาวกับปลาแดกนัวๆครับพี่น้องครับโอ้เข้ากันคัก เบิ่งใส่กรอกครับพี่น้องคำใหญ่ อืม โอ้ใส่กรอกเนี่ย แซ่บครับรสชาติเนี่ยผมมักเลยครับอันนี้ของ อำเภอบรบือครับสารคามเฮาโอ้แซ่บคักเลยพี่น้องใส่กรอกทางบ้านเพิ่น ตำบักทั่วนัวพี่น้อง คำใหญ่เลย อืม บักตัวผู้พี่น้อง กินกับส้มตำตำส้มเนี่ยโอ้เข้ากันครับพี่น้องผมมาครับ มันจะออกมันๆครับพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งกับเขาตำบักถั่วกับเขาครับ หอมบักพริกบ้านเฮาครับ บักพริกพันธุ์ขาวบ้านเฮาครับหน่วยมันสุกอู้หอมครับ บ่คือบักพริกแบบแดงๆในตลาดครับอันนี้บักพริกบ้านๆครับหอมๆ คำใหญ่พี่น้องตำบักถั่ว ครับครับพี่น้องครับอันนี้ก็ เชฟตากินเบิดเลยนะครับผม โอ้ ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับโทรศัพท์ผมมีปัญหาครับมันมันบ่บันทึกครับมันตัดไปครับพี่น้องครับก็เลยบ่เห็นจนจบคลิปได้แค่หกนาทีกว่าเองครับพี่น้องครับ ก็ขอกราบ อภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับผม แต่ว่าเชฟต๊ะมันเนี่ยกินเบิดครับหิวครับพี่น้องครับ โอ้ยเนาะ บ่ได้เห็นให้พี่น้องเบิ่งจนจบคลิปเลยครับพี่น้องครับ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจังไม่พอครับผมคลิปหน้าครับเชฟต๊ะ Channel ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟต๊ะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับไปแล้วครับผม